สวัสดีค่ะ พี่เพียงน้องป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์นะคะ กลับมาอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ กลับมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่ สอง นะคะ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งตรงกับวันเสาร์สีม่วงนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็คิดว่าวันหยุดของพี่น้องนะคะ เป็นปกตินะ แล้วก็ในวันนี้คือวันที่หนึ่งนั้นเนี่ย ก็หยุดอีกวันหนึ่งอ่ะ คิดว่านะคะพี่น้องนะ เพราะว่าเป็นวันแรงงานนั่นเองค่ะ พี่น้องหลายท่านก็คงหยุดกับบ้าน อยู่กับบ้านกับช่องนะคะ อ่า อยู่กับครอบครัว แล้วก็ในวันพรุ่งนี้ก็อีกวันหนึ่งนะคะ อ่า ณ ขณะนี้วันที่สองพฤษภาคมแล้วนะคะ พี่น้องนะ ป้าหมอคิดว่า อ่า ทุกอย่างนั้นขยับขับเคลื่อนไปในทางที่ดีเนาะนะคะ พี่น้องท่านไหนที่อยู่บ้านอยู่ช่องแล้วก็พักงานก็คิดว่านะคะ อ่า วันที่สามที่สี่ประมาณนี้นะคะ ก็คงจะต้องไปทำงานตามปกติแล้วล่ะค่ะนะคะ สำหรับบางพื้นที่นั้นเนี่ยก็ต้องฟังในส่วนของรัฐบาลส่วนของราชการนะคะ ว่า อ่า ยังคงที่จะ อ่า อนุญาตให้ อ่า เขาเรียกว่าปลดล็อกแล้วหรือยังอย่างไรนะคะ ในแต่ละจังหวัดไม่เหมือนกันนะคะ พี่น้องนะ ยังไงแล้วเนี่ยให้เราปลดล็อกหัวใจของเราก่อนนะคะ พี่น้องนะ <laughs> ก็คือทำใจเย็นๆร่มๆเนาะ มีสตินะคะ พี่น้องนะ ปล่อยวางนะ แล้วก็ดำเนินการ ชีวิตไปตามปกตินะคะ อะไรเปลี่ยนแปลงนั้นเราก็ต้องยอมรับมันให้ได้นะคะ พี่น้องนะ อ่า โอเค มาดูว่า พี่น้องในแต่ละวันเกิดนั้นเนี่ย มีอะไรบ้างที่จะต้องระมัดระวังในวันพรุ่งนี้นะคะ พี่น้องนะ มาดูพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะ สำหรับพี่น้องวันอาทิตย์เป็นแบบไหนดูกันนะคะ พี่น้อง อ่า พี่น้องวันอาทิตย์ดวงโดยรวมนะ ที่ผ่านมานั้นอึดอัดแน่นะคะ มีความรู้สึกว่าอึดอัดนะคะ หาทางออกไม่ได้ เอ๊ะ จะเอาแบบไหนอย่างไร นี่ประมาณนี้แล้ว และก็ในวันพรุ่งนี้ก็มีความรู้สึกว่า อ่า กังวลนะคะ คิดย้อนหลัง อ่า คิดเรื่องที่ผ่านมา เอ๊ะ ในกิจการของเราเคยดีอยู่เนาะ อ่า งานการของเราเคยดีอยู่นะ อะไรประมาณนี้นะคะ อ่า เพราะฉะนั้นพี่น้องวันอาทิตย์จะนะ อ่า เรื่องที่ผ่านมาแล้วนั้นก็อย่าไปคิดมันนะคะ พี่น้องนะ ปล่อยวางนะ เราเอาปัจจุบันให้ดีที่สุดนะคะ อนาคตดีแน่ๆนะคะ สำหรับ อ่า ไพ่ห้าถ้วยนะคะ แล้วก็ห่วงหาหาทอนะ คนรักนะ อ่า อย่างนี้นะ คนในครอบครัวนะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็พี่น้องวัน อาทิตย์มีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีนะคะ โยกย้ายปรับปรุงในเรื่องของที่อยู่อาศัยบ้านช่องนะคะ ปรับบ้านให้เป็นสำนักงานประมาณนี้ด้วยนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเนี่ย จะดีนะคะ ตามที่ไพ่เขาชี้แนวทางมาว่าถ้ามีการเปลี่ยนแปลงในสถานที่อยู่ เปลี่ยนแปลงในที่ทำงานนะคะ ปรับเปลี่ยนให้มันดีขึ้นน่ะ นะคะ มันดีแน่อ่าประมาณนี้นะคะ พี่น้องวันอาทิตย์นะ และมาดูว่าไพ่ยิปซีนะคะ ทักพิเศษเรื่องอะไรนะคะ ทักพิเศษว่าพี่น้องวันอาทิตย์นะคะ ยังคงที่จะต้อง เอ่อกังวลนะคะ บริวารนะ บุตรหลานนะคะ แล้วก็ให้ระมัดระวังเรื่องของสุขภาพนะคะ สุขภาพยังไม่ค่อยโอเคสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์นะคะสำหรับ The Lover ค่ะ โอเคมาดูเลขนำโชคค่ะ มีเลขแปด มีเลขห้า มีเลขหนึ่ง มีเลขสี่นะคะ มีเลขแปด มีเลขห้า มีเลขหนึ่ง มีเลขสี่นะคะ พี่น้องวันอาทิตย์ค่ะ ต่อไปมาดูพี่น้องวันจันทร์บ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันจันทร์เป็นแบบไหนดูกันนะคะ พี่น้องนะ พี่น้องวันจันทร์นั้นเนี่ยเออเรื่อยๆมาเรียงๆที่ผ่านมาทำงาน ตามปกตินะคะอ่าอยู่กับบ้านกับช่องนี่อย่างนี้ บางท่านก็เอางานมาทำที่บ้าน ก็คือพี่น้องวันจันทร์และก็รอคอยให้ทุกอย่างมันคลี่คลายนี่ The Star นะคะ แล้วก็ในวันพรุ่งนี้บางท่านอาจจะเดินทางนะคะอ่าเดินทางไปทำกิจทำการหรือไปทำงานตามปกติแล้วเตรียมตัวที่จะทำงานนะคะ สำหรับ The Chariot เนาะยังคงที่จะต้องเหนื่อยเหนื่อยอยู่นะคะอ่ายังไม่เข้าที่เข้าทาง เพราะฉะนั้นเนี่ยให้พี่น้องวันจันทร์อดทนนะคะ และก็ให้ อ่าทำใจเย็นๆร่มๆนะไม่ได้ดั่งใจในส่วนของบริวารนะอืมท่านใดท่านหนึ่งนี่อย่างนี้นะราชินีถือดาบนะยังคงที่จะเหน็ดเหนื่อยนะคะ ยังคงที่จะต้องตัดสินใจอะไรด้วยตนเองเป็นหลักนะคะ พี่น้อง วันจันทร์นะ แต่ป้าหมอคิดว่าเริ่มที่จะคลี่คลายไปในทางที่ดีแล้วล่ะค่ะ และมาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไร ทักพิเศษว่า จะสำเร็จในสิ่งที่เราได้วางแผนเอาไว้นะคะ สิ่งที่เราวางแผนเอาไว้ก่อนหน้านี้ แล้วก็ได้ลงมือปฏิบัตินะคะ มันก็จะสำเร็จด้วยไพ่เทพแห่งเวทมนต์นะคะ พี่น้องวันจันทร์ค่ะ มาดูเลขนำโชคค่ะ มีเลขหนึ่งมีเลขเจ็ด มีเลข หนึ่งมีเลขเจ็ดนะคะ มีเลขหนึ่งมีเลขเจ็ดแล้วก็มีเลขหนึ่งมีเลขเจ็ดนะคะ พี่น้อง วันจันทร์นะสำหรับเลขหนึ่งกับเลขเจ็ดนะคะ เลขเจ็ดคือเลขแห่งการเดินทางเนาะเดินทางและประสบความสำเร็จนะคะ พี่น้องนะอ่าเอาเป็นแบบนั้นกันค่ะสำหรับพี่น้องวันจันทร์ค่ะ และก็มาดูพี่น้องวันอังคารค่ะ สำหรับพี่น้องวันอังคารนะคะอ่าที่ผ่านมาได้เงินเนี่ยนะพี่น้องวันอังคารยังคงมีเครดิตในเรื่องของการเงินอยู่นะคะ พี่น้องค่ะนะมีนายทุนมีคนสนับสนุนเรื่องของเงินอยู่นะคะ คือไพ่ตัวนี้นะแล้วก็ในวันพรุ่งนี้ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปก็คงจะ ปฏิบัติงานเปิดกิจการลุยๆนะคะและก็หนักเหนื่อยนะแต่ว่าสำเร็จนะคะ พี่น้องวันอังคารนะอ่าทุกสิ่งทุกอย่างลื่นไหลนะคะ พี่น้องนะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีจริงๆด้วยนะคะ ไม่อยู่กับที่แล้วล่ะนะพี่น้องวันอังคารค่ะและมาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไรทักพิเศษว่า The Sun จัดไปค่ะพี่น้องวันอังคารค่ะพบทางออกทางสว่างมีโชคมีลาภเข้ามานะคะบริวารเกื้อหนุนค่ะพี่น้องค่ะไม่พูดมากเจ็บคอ นั่นแหละก็มาดูเลขนำโชคค่ะ มีเลขหนึ่งมีเลขศูนย์มีเลขหนึ่งมีเลขเก้านะคะ มีเลขหนึ่งมีเลขศูนย์มีเลขหนึ่งมีเลขเก้านะคะ พี่น้องวันอังคารค่ะ ต่อไปมาดูพี่น้องวันพุธ กลางวันบ้างนะคะสำหรับพี่น้องวันพุธกลางวันเป็นแบบไหนโดยรวมนะคะ โอ้ เดินทางทำงานลุยๆ งานดีนะคะ ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปมียอดอ ขายเข้ามา มีลูกค้าเข้ามาอุดหนุน เจรจาต่อรองเรื่องอะไรสำเร็จกิจนะ ใครที่ว่างงานอยู่นะคะ ก็จะได้งานทำแล้วล่ะค่ะพี่น้องวันพุธกลางวันนะคะ และก็ใครที่มีพันธสัญญาอยู่กับคนที่มีอำนาจมากกว่าเรานะคะ เรื่องใดเรื่องหนึ่งนั้นเนี่ยก็ให้เรานิ่งๆนะคะ พี่น้องนะ เจรจาประสานงานยอมรับนะ อย่างนี้ถ้าทำนายไปในลักษณะของการมีพันธสัญญาเกี่ยวกับเรื่องของการเงินอ่าเรื่องของการงานนะสำหรับราชานะคะ ผู้ชายคนนี้ผู้หญิงคนนี้ที่มีอำนาจมากกว่าเรานั้นเนี่ยให้เรายอมยอมนะคะ พี่น้องนะ ไม่งั้นแล้วมันจะหนักไปกว่านะคะ ให้เราประสานงานนะ อืม อย่างนี้เลยค่ะ ไม่งั้นเขาจะ ฟันเราได้นะเขาดุนะคะ พี่น้องวัน พุธกลางวันนะคะ และมาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไรนะคะ ทักพิเศษว่าเนี่ยเห็นไหมคะ ให้ระมัดระวังเรื่องของ การมีปากมีเสียงนะคะ กับบริวารในที่ทำงานนะคะ กับบริวารในบ้านในช่องนะ อย่างนี้นะคะ แล้วก็ให้ระมัดระวังเรื่องของอุบัติเหตุนะคะ พี่น้องนะ เกิดขึ้นนะ อ่า อาจจะไม่ไม่หนักหรอกค่ะ แต่ว่าให้เราระวังไว้จะดีมากๆเลยนะคะ พี่น้องวันพุธกลางวันค่ะ มาดูเลขนำโชคค่ะ มีเลขหนึ่งมีเลขสามมีเลขหนึ่งมีเลขหกนะคะ มีเลขหนึ่งมีเลขสามมีเลขหนึ่งมีเลขหกนะคะ พี่น้องวันพุธกลางวันค่ะ ต่อไปมาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนบ้างนะคะ สำหรับพี่น้องวันพุธกลางคืนเป็นแบบไหนนะคะอ่าพี่น้องวันพุธกลางคืนนั้นเนี่ย ก่อนหน้านี้หรือณขณะนี้เนี่ยไม่ไม่ร้ายนะคะ พี่น้องนะเริ่มดีจริงๆด้วยเนาะอ่าก็คือหมายความว่ายังคงที่จะลื่นไหลอยู่ บริวารเกื้อหนุนอยู่โชคดีในเรื่องของคนรักนะคะ และก็บางท่านอาจจะออกรถใหม่ก็ได้นะคะสำหรับไพ่ตัวนี้ที่ผ่านมานะ แล้วก็ในวันพรุ่งนี้ก็เป็นราชาเหมือนเดิมนะคะ ควบคุมนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่ากิจการการงานนะคะ หรือในส่วนของครอบครัว นะคะจักรพรรดิสำเร็จนะคะ แล้วก็มีหนึ่งเรื่องสองเรื่องให้พี่น้องวันพุธกลางคืนตัดสินใจนะคะ ก็อย่างที่แนะนำให้เราตัดสินใจเลือกในสิ่งที่คิดว่าดีที่สุดนะคะ แล้วก็ทำมันให้ดีที่สุดนะคะ ไม่ว่าเรื่องอะไรนะสำหรับสองดาบนะคะ พี่น้องวันพุธกลางคืน มาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไรนะคะ ทักพิเศษว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเนี่ย นะคะ ปัญหาอุปสรรคนั้น พี่น้องวันพุธกลางคืนเอาไว้เอาอยู่เอารอดนะคะนี่จับสิงโตได้นะได้รับการแก้ไขเป็นอย่างดีนะคะด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจของพี่น้องวันพุธกลางคืนแล้วก็อดทนนะคะมันถึงสำเร็จนะคะสำหรับไพ่ตัวนี้นะมาดูเลขนำโชคนะคะมีเลขหนึ่งมีเลขสี่มีเลขสองมีเลขแปดนะคะมีเลขหนึ่งมีเลขสี่มีเลขสองมีเลขแปดนะคะพี่น้องวันพุธกลางคืนค่ะต่อไปมาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีค่ะสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีนะคะที่ผ่านมานั้นเนี่ยยังคงที่จะทำงานนะยังคงที่จะ พัฒนาตนเองหาความรู้ใส่ตนเองนะคะนี่อบรมนะแล้วก็ในวันพรุ่งนี้บางท่านก็ได้เริ่มงานใหม่นะคะได้เริ่มสิ่งใหม่ๆนะหนึ่ง ไม้เท้าแล้วก็ยังคงที่จะดีอยู่เหมือนเดิมอุดมสมบูรณ์อยู่เหมือนเดิมนะคะแล้วก็พี่น้องวันพฤหัสบดีดวงนารีอุปถัมภ์นะคะมีผู้หลักผู้ใหญ่ซึ่งเป็นผู้หญิงนะคะให้การสนับสนุนช่วยเหลือพี่น้องวันพฤหัสบดีเป็นอย่างดีค่ะ พี่น้องวันพฤหัสบดีดีหลายเที่ยวแล้วนะคะพี่น้องนะอ่าดีจังแล้วก็มาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไรทักพิเศษว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะลื่นไหลเนาะอ่านะคะเดินหน้าลุยๆได้เลยคือพี่น้องวันพฤหัสบดีนะคะปัญหาอุปสรรคมีน้อยแล้วนะคะโอเคนะมาดูเลขนำโชคค่ะมีเลขห้ามีเลขหนึ่งมีเลขสามแล้วก็มีเลขศูนย์นะคะมีเลขห้ามีเลขหนึ่งมีเลขสามแล้วก็มีเลขศูนย์นะคะพี่น้องวันพฤหัสบดีค่ะ ต่อไปมาดูพี่น้องวันศุกร์บ้างนะคะ สำหรับพี่น้องวันศุกร์นั้น อ่า พี่น้องวันศุกร์นะคะก็ที่ผ่านมานั้นโชคดีในเรื่องความรักนะนะ เออความรักคู่รักคนรักนะคะบุตรบริวารนะคะสำหรับใครที่ยังไม่มีครอบครัว นะคะ มีคนรักและก็มีแปลนว่าจะแต่งงานนะปรากฏว่าโดนวิกฤตตรงนี้นะโรคร้ายเนี่ยเลื่อนไป มีความรู้สึกว่าต่อไปนี้ก็จะมาตกลงกันใหม่นะคะพี่น้องนะตกลงกันใหม่อ่าพี่น้องวันศุกร์นั้นก็บอกว่าเจอคู่แท้นะคะพี่น้องนะป้าหมอทำนายเรื่องเดียววันนี้นะไม่อยากทำนายมากๆหลายเรื่องนะเครียดอ่าเรื่องเดียวก็คือเรื่องของ ความรักความสัมพันธ์ของพี่น้องวันศุกร์ดีมากๆเลยแล้วก็พี่น้องวันศุกร์นะคะในวันพรุ่งนี้ก็จะได้เงินเข้ามานะจากเด็กที่อายุน้อยกว่าเรานะบุตรหลานก็ได้คนรักก็ได้นะคะพี่น้องนะคือเด็กถือเหรียญนะและก็มาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไร ทักพิเศษว่ารีวิวถ้าต่อไปนี้มีการ ตัดสินใจหรือทำอะไรกิจการหรืออย่างไรเนี่ยมัน ในทางที่เสี่ยงเสี่ยงหรือไม่ไม่ถูกต้องตามกฎหมายมากนักเนี่ยให้พี่น้องวันศุกร์นั้นนะคะเลื่อนไปก่อนก็ดีแล้วก็พิจารณาให้ดีนะคะ ซาตานนั้นเนี่ยขึ้นมีความรู้สึกว่าเราจะไม่ไม่โอเคนะคะกับกับสิ่งที่เราได้ลงทุนนะว่าอย่างนั้นแล้วก็ในไพ่ตัวนี้นะคะยังทำนายไปในเรื่องความรักความสัมพันธ์ในกรณีที่คนที่มีครอบครัวแล้วให้ระมัดระวังเรื่องของ บุคคลที่สามเข้ามาแทรกระหว่างกลางให้พี่น้องวันศุกร์นั้นเกิดความแตกแยกกันนะคะพี่น้องนะเอาเป็นแบบนี้กันค่ะอ่ามาดูเลขนำโชคค่ะมีเลขหก มีเลขหนึ่งมีเลขสองนะคะแล้วก็มีเลขห้านะคะมีเลขหกมีเลขหนึ่งมีเลขสอง แล้วก็มีเลขห้านะคะพี่น้องวันศุกร์ค่ะ ต่อไปมาดูพี่น้องวันเสาร์บ้างนะจ๊ะอ่าพี่น้องวันเสาร์ดูกันดูกันดูกันนะนะ <laughs> อย่าเครียดนะคะพี่น้องนะ <laughs> พี่น้องวันเสาร์ พี่น้องวันเสาร์จ้ะนะที่ผ่านมานั้น มีความรู้สึกว่าโอ้ย ฝืดอะไม่พอเพียงอะได้เงินมาก็โอ้ยนะคะ จะเก็บหอมรอมริบก็ไม่ค่อยที่จะไหวนะเนื่องจากว่าเรา เราฝืดในความรู้สึกนะแต่ในไพ่สี่เหรียญนั้นเนี่ยมีความรู้สึกว่าพี่น้องวันเสาร์วางแผนการเงินอ่ะดีขึ้นนะคะนะเอาเป็นแบบนี้กันนะดีขึ้นกว่าเดิมก็แล้วกันนะและในวันพรุ่งนี้ถ้ามีการเดินทางก็อยากจะให้ระงับหน่อยหนึ่งอ่ะเนื่องจากว่ามันไม่โอเคนะอ่าถ้าเกิดว่าระงับการเดินทางได้จะดีนะแต่ถ้าเกิดว่าระงับไม่ได้ก็ให้เราระมัดระวังนะคะอ่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นจากการเดินทางได้อ่าประมาณนี้นะคะอืมนี่นะแล้วก็พี่น้องวันเสาร์อ่ะจบในเรื่องใดเรื่องหนึ่งอ่ะถ้าขึ้นเก้าไม้เท้าอ่ะ แล้วก็ขึ้นสิบดาบนะนะคะการอะไรก็แล้วแต่ในกิจการอ่ะในวันพรุ่งนี้อ่ะ นะ มันไม่ตอบโจทย์นะคะพี่น้องนะอืม ถ้า เรานัด เรื่องการเงินการงาน มีความรู้สึกว่าจะผิดหวังหน่อยหนึ่งนะคะพี่น้องนะเผื่อใจเอาไว้ดีกว่าเนาะในวันพรุ่งนี้ทุกเรื่องถ้าเลื่อนได้ก็จะดีนะดูว่าเป็นแบบนี้แต่ถ้าเลื่อนไม่ได้เผื่อใจค่ะพี่น้องค่ะ ไม่สวยค่ะเที่ยวนี้ไม่สวยค่ะพี่น้องค่ะนะ อ่ะเอาเป็นแบบนั้นแต่ไม่ได้หมายความว่าจะให้เชื่อไพ่ เสมอไปเขาบอกแล้วว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นอยู่ที่ตัวเราไม่ประมาทนะเมื่อชี้มาเป็นแบบนี้คือไม่ประมาทแค่นั้นเองนะพี่น้องวันเสาร์เดี๋ยวจิตตกไม่ไปทำงานแล้วยุ่งแล้วก็ด่าป้าหมอ <laughs> ไม่ไปพบลูกค้าแล้วก็ด่าป้าหมออุ้ยป้าหมอทำนายไม่ดีอ่ะวันนี้ทำนายไม่ดีอ่ะพี่ป้าหมอทำนายไม่ดีหนูไม่ไปดีกว่าเอ้าตายเลยทีนี้ป้าหมอ เอาเป็นแบบนี้กันนะคะ ทุกอย่างไม่ประมาทค่ะ ไปได้ค่ะ แต่ว่าไม่ประมาทเตรียมตัวให้ดีทำใจด้วยอ้าวว่าอย่างนั้นนะอ่าและมาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไร ทักพิเศษอาจจะดีก็ได้นะคะ พี่น้องวันเสาร์นะ เนี่ย <laughs> ทักพิเศษว่ายังคงวนอยู่ที่เดิม <laughs> เทมโมเรนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเออถ้าในวันพรุ่งนี้มีนัดกับลูกค้า มีนัดกับใครก็แล้วแต่นะลูกหนี้อ่ะหรือเจ้าหนี้หรืออย่างไร เผื่อใจค่ะ ห้าสิบ ห้าสิบก็แล้วกันนะ ถ้าอยู่กับที่ได้จะดีค่ะ ในวันพรุ่งนี้พักผ่อนอีกวันหนึ่งนะคะ พี่น้องนะ วันวันอาทิตย์ด้วยนะ แล้วก็เริ่มลุยๆ ในวันจันทร์กันดีกว่าค่ะ พี่น้องวันเสาร์เนาะ โอเคค่ะ มาดูเลขนำโชคค่ะ มีเลขสี่ มีเลขหนึ่ง มีเลขศูนย์ มีเลขเก้า มีเลขสี่ มีเลขหนึ่ง มีเลขศูนย์ มีเลขเก้านะคะ พี่น้องวันเสาร์ที่รักค่ะ เอาละป้าหมอขออวยพรนะคะ ให้พี่น้องของป้าหมอทุกวันเกิดเนาะ กินดีอยู่ดี มีสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วก็ใช้ชีวิตประจำวันอย่างไม่ประมาทนะจ๊ะพี่น้องจ๋า เป็นห่วงค่ะ สวัสดีค่ะ